ค่ะมาดูกันต่อนะคะที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะคะได้เยี่ยมชมพร้อมกับร่วมทำอาหารบนรถครัวสนามมณฑลทหารบกที่ 14 ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์มณฑลทหารบกที่ 14 ค่ายนวมินทราชินีอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะพร้อมด้วยนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเยี่ยมชมรถครัวสนามของมณฑลทหารบกที่ 14 พร้อมกับสาธิตการทำผัดไทยค่ะให้กับหัวหน้าส่วนราชการได้รับประทานกันด้วยนะคะโดยทางด้านพลตรีอำนาจดอนงามผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 14 ค่ะก็เผยว่ารถครัวสนามค่ะเริ่มนำมาใช้ตั้งแต่ช่วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งแต่ละกองพันค่ะก็จะมีครัวสนาม1คันเพื่อนำไปประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชน ซึ่งในขณะนี้นะคะแม้ว่าสถานการณ์โควิด -19 จะคลี่คลายแล้วค่ะ ครัวสนามของมณฑลทหารบกที่ 14 นะคะก็ยังมีการนำไปใช้ประกอบอาหารบริการประชาชนในการออกหน่วยเคลื่อนที่ต่างๆอย่างต่อเนื่องค่ะรวมถึงร่วมกิจกรรมต่างๆของจังหวัดชลบุรีทั้งพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติค่ะแล้วก็ศูนย์พักพิงต่างๆอีกด้วย